เหนื่อยไหม
เฮ้ยอาหารพิเศษครับผมอยู่น้ำลายไหลเลย อาหารพิเศษอาหารพิเศษ
สงสารตะวันนะ
หญิง อาหารพิเศษ ยำปูม้า
ตะวันกินได้ไหม กินได้แต่เนี้ยตะวันนะ หมูยอนะนะ ไม่ไม่นี่หมูยอนะเนี่ย
พี่ตะวันเขากินอาหารทะเล
อันนี้ไม่ใส่ไหมอ่ะ
อืม
ไม่ยำไม่ใส่ แต่พวกนี้ต้องใส่
เด็ดเด็ดเด็ด
เอาว่าครูเสียมารยาทเหรอ
เปล่าค่ะ เปล่า
ครับผมครับครับ
พระเจ้าไหมล่ะ ขอข้าวเหนียว
เหนียว
ไม่บอกครูขามีช้อนนะคะ
ไม่ว่าครูแบบนั้น สาดด้วยน้ำกดเลยเดี๋ยว
ก็นั่นแหละ ไม่ก็คือตอนแรกเขาคุยไว้อย่างนั้นแต่ อะไรวะอาจารย์ไปถามมึงว่า
พรุ่งนี้เช้ามาไม่ได้
วันนี้เขาปวดท้อง
ครูครูครับกันขอลานะครับ
ยังล้าง
เดี๋ยวน้ำตรงไหน
น้ำอ่ะ
ไม่ได้ไปล้างล้างเลยเนี่ยไปล้าง
จะส่งบทสวยไปให้พี่
โอ้ว่าจะถามว่าพร้อมกลับหรือยัง เอากินไปกินไป
พรุ่งนี้ลานะคะ น่าจะแอดมินอยู่ที่ห้องน้ำ
<laughs> เหมือนกันโต๊ะนู้นก็เหมือนกัน
ห้องน้ำแล้วก็มีหมอน
เออประจำการอยู่ห้องน้ำทั้งคืนคืนนี้ให้อนุญาตให้ เข้าห้องน้ำได้ทั้งคืน เข้าได้ถึงหกโมงเช้า เป็นไงบ้างออม
เผ็ดมาก
อะไรนะ
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
แต่มีแรงให้มาอยู่นะ
อะไรนะอะไรนะ
ออมร้อนค่ะออมร้อน
ทำไมอ่ะทำไม
บทสวด จะไม่แล้ว
พระเจอพระสวดเข้าไปออมอยู่ไม่ได้เลย สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ เนี่ยเนี่ยจุดนี้เลยจุดนี้เลยเนี่ยเด็กเด็กวิ่งออกมาจากนู้นก้าวกำลังจะเยี่ยวปั๊บพี่เดี๋ยวพ่อกันให้พอเดินไปนู่นก้าวเบี่ยงหำหมดเลย ขาและรองเท้าเปียกทั้งบาท
ใครอ่ะ
ก้าวมันเยี่ยว อ๋อ อ่า
เยี่ยวเขาบอกว่าเยี่ยวเด็กไม่สกปรก
รู้ได้ไง
เขาว่าเขาว่า
เขาว่า เขาว่ากันว่า เอ้า
ว่าเลยว่า
แล้ววันนี้เหรอคะ
ตอนที่จอดรถเนี่ยเขากิน
คือน้ำเปล่าเลย มันคือน้ำที่เรา
ตอนแรกตอนนู้นมันไม่ได้นั่นตอนเนี้ย
เอ้าป๊อกแป๊กอีกอันนึงเฮ้ยเอาคีย์บอร์ดเก็บเลยลูกเดี๋ยวเราจะออก
โอ้ตัวอะไร
ปีเตอร์
พอดิพีเตอร์จ๋า
เตอร์ต้องตอบว่า
เฮ้ยมันเห็นแผลไหมเห็นว่า
ไม่ถ้าเกิดพูดว่าปีเตอร์ไอ้แก้มก็จะบอกของหนู ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน พี่ก้าวเอาไว้ฝั่งพี่ไหมผมว่าพี่อยากจะนอนพิงว่าพี่ชอบนอนพิงเอาไหม
มันนอนไหลหนูดีกว่า โอ๊ยเอาหัวตัวเองให้รอดก่อน
หลับคนแรกเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อยู่เงี้ย
โอ้ช่วย แพ้พีเตอร์แล้วมั้ง
หวานถอยน้อยลูก
แป๊บได้ยินเสียงกอก หันไปที่ออมอยู่เงี้ย คือขนาดผลักหัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เอ็นสามร้อยหกสิบองศาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเลย พี่พิงอ่ะพี่พิงมานอนนะพี่พิง
นอนแบบไม่ต้องมีอะไรเลย
พี่พิงเงี้ยพี่พิงมาอย่างเงี้ย มันแบบหัวไม่มีแล้วตรงเนี้ยไม่มีหัวแล้วนะ เกินเบอร์มาก
นอนได้ไงวะ
เออปวดคอแทนเลย
ไม่มันเหนื่อยแล้วพอมันนอนมันก็จะนอนยังไงก็ได้อะนอนไปเลยอะ ยังไงจะ
นอนบนหลังคาไหมที่ว่างพอดีเลยเนี่ยเดี๋ยวให้ครูรัดเชือกไว้เป็นอย่างเงี้ย เออดี
ได้
นอนนอนบนท้องฟ้าไป
ออม แกกั้งไปยืนตรงนู้นออมยืนตรงนี้เดี๋ยวจะส่งขยะไปแล้วก็ลงลงถังขยะมามา ลงขยะพี่หา
นี่พี่ก้างไงพี่ก้างคนแรกเลย
ชื่ออยู่ไหน
ไม่ตั๊กแตนพี่ก้าง
เชือกไม่
พี่ก้าง
ไม่ใช่อยู่นั่นน่ะอยู่วัดอ่ะ
เอาหวาน เดี๋ยวนึงอ่ะ
แล้วไปขโมยลวดวัดไปด้วย
ขโมยลวดวัดก็ทิ้งเชือกไว้วัดแทน
ออมนี้ด้วย
มายก
เฮ้ยขยะนะขยะ เร็วๆน้องออมสินกำลังทำงานเนี่ย
ตลกเดี๋ยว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 
ก้าวเอ้ยรถสี่ล้อเยอะนะลูก
อะไร
ให้น้องออมสิน
ออม
งามลมเชยมา
เฮ้ยเจ็บ ออมสิน
ออมเออนี่ก็ได้
ไอ้เกสชอบเหรอไอ้ชอบเหรอเกส พี่ร้องให้ฟังก็ได้ทุกวันนะ
ถือกล้องไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้ฝั่งนี้ดิเอาไว้เอาไว้ฝั่งพี่ก้างพี่ก้างจะนอนยกนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยใจเย็นใจจะหักพ่อ
โอ้ตัวไรตัวไร
อ่าทำไมเอาเอียงแล้วอ่ะ
ว่าพี่ก้างอยากนอนครับ
มึงอ่ะ
เออแบบนี้สบายกว่าเลยกั้ง
พี่ก้าวไม่ยอมพิงไหล่หนูอ่ะ
เหม็น
ไม่อาบน้ำ
รวมอ่ะ
ของเล่น
นี่อยู่
เอาไว้พิงนอน
เชือกกับโยนขี้นกไหนมาไม่รู้
เกสเกสมันกัด
เออว่ะไอโอเนี่ยอันนี้ก็ได้นะ
นั่งหลังอ๋อไปนั่งหน้า นั่งหลังเนี่ยปะ มานั่งด้วย
ไม่นั่งหลังเหรอ แล้วใครจะมานั่งนี่
เออ
ดีอ่ะ แล้วใครจะมานั่งนี่
ไอหวานนะ
อีเมียกู
ไปละลืมแล้วปะวะ
เมียของใครพี่แอมขอลูกอมหน่อยดิ
เมียกูชอบเป็ดแน่เลย
เหม็นใคร
เหลืออยู่เหมือนกัน
นั่งหลังด้วย
เออก็เนี่ยไปแลกกับแก้ม
ไม่ต้องนั่ง
เดี๋ยวได้นี่
หมวกกูโอ้ตายแล้วหมวกกู
ใครมีมากด
พี่วางพี่วางไว้
ใครมีลูกสาว
ออมถือ
ไม่ไม่อย่าไปเกี่ยวดิอย่าให้นั่นเกี่ยวเดี๋ยว เออไปเลยไปเลย
อันนี้เห็นหน้าตัวเองด้วยโคตรดีเลย
ก้าวนั่งฝั่งนี้เหรอก้าว
ทำไมขามันแน่นวะตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่หรอ
นั่งดีๆกันนั่งดี
กระเป๋าอะไรอ่ะ
เอาไว้กับพี่ช้างอ่ะ
อืมเซ็กซี่
เฮ้ยกระเป๋าตัวเองทำไมไม่รักษาวะ
ๆโอ้เซ็กซี่ตูด
มีใครอยากเล่นไก่ออมเลย
ฟังไม่รู้เรื่องหรอก
ขนาดน้อง
เพิ่งรู้เหรอ
ไม่เล่นด้วยล่ะอามานี่
คิดบ้างนะออมคิดบ้าง
พี่ออมสินน่ารักที่สุดในนี้แล้วเชื่อพ่อ
ไม่
จบเลยอุ้ยทุน เนี่ยนั่งตรงข้างล่างนี่
ดูเพื่อน
โอ้นั่งตรงนี้ก็ได้เหรอ
ถ้านั่งได้นั่งได้
พรุ่งนี้มาอีกไหม
อ๋อเพราะว่าผักหวานไม่อยู่ไงนั่งได้
เออใช่
เมื่อกี้ผักหวานอยู่
อะไรนะออมพูดดังๆพูดใส่กล้องเนี่ยกล้องอยู่ตรงนั้น
ผักหวานมันอ้วนพอมันนั่ง
อ้าว เขาเปิดประตูอยู่นะ
เออช่างมัน
หวาน
มันก็เห็นในคลิปปะวะ
พี่ออมจ้ะพี่ผักหวาน
ไอออมบอกว่า เมื่อกี้ข้างหลังบอกว่าทำไมรถโล่งขึ้นไอออมก็เลยบอกว่าผักหวานไม่อยู่
พี
เออ่ไอผักหวานออกคนเดียวแล้ว ผักหวานเป็นไรนะผักหวานเป็นไร
ผักหวาน
มันอ้วน
ใช่ครับไอออมบอก ผักหวานยอมเปล่า
ยอม
ด่าด่ามาก็ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้ครูไปบอกให้
อ่า
ออกไม่ได้นะ
โอเคเออเอนั่นแหละ
โอเคคัดเลยคัดเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแบตหมด